สวัสดีครับผมผมรายการ Shooter Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเอ่อ cast เกม Xshot กันนะครับผมวันนี้ ก็มาอยู่ในเกม Xshot สุดนะเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งนะครับ ก็ เพิ่งรู้ครับผมแม่งมีผับด้วย ดูครับคือคืนที่หาย
เอา
โอ้เย่เย่เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงฆ่าใคร ฆ่าใครฆ่าใคร
ฮัลโหลนายฮัลโหล
ดูให้
โอ้โหคึกคืนจังขอเริ่มวงด้วยดิ
มาเลยมาเลยแดนแดนแดน มาแดนมาแดน
โอ้โหเหยียบหัวแม่งเลย โอเค เดี๋ยวดิใจเย็นดิโอ้โหโอ้ยเอาไปเอาไปบอกไปเอาไป
ใจเย็นใจเย็นเอาไว้เอาไว้
เล่นพร้อมกันอ่ะ
ถ้าเต้นใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่
เอาไม่เอาไม่ เอาไม่เอาไม่ใจเย็นใจเย็น
เอาท่าเต้นใหม่ เอากูทำไมไม่เต้นอ่ะ
เล่นพร้อมกันเลย
กดผิด
เฮ้ยนายเฮ้ยนายขยับมาใกล้ๆกันเป็นแถวเป็นแถวฮัลโหลเออดีมากมันจะได้เป็นระเบียบ
กูเตรียมเลย
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอา
เดี๋ยวนะ
นับใหม่นับใหม่
หนึ่งสองสาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอสัตว์ไม่เหมือนกันเลยเหมือนกันไม่เหมือนกันเอาใหม่ ทำไมไม่เอาอ่ะตอนแรกเราบอก
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ โอเค
เดี๋ยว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 อเมริกาลาซื้อเอเชียนอก
รถไฟ เฮ้ยเอาไว้เอา
เอ้ยนั่งยองเล่นรถไฟนั่งยองเล่นรถไฟ
เฮ้ยมามามาต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เกมมาแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วเอา
มึงมึงก็เลือกทางเดินได้ดีมากเลย <laughs>
โอ้ย
เราเป็นกันเลย <laughs> โอ้มหากรรมยิ่งใหญ่ขบวนรถไฟกลางเมือง โอ้โอ้โอ้ย
ไอ้เหี้ยรถไฟแตกล้าวไอ้
ทำไมได้อยู่สุดท้ายอ่ะ ได้อยู่สุดท้ายอ่ะ
<laughs> วิ่ง เฮ้ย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 บีดอ่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยค้างค้าง เออนี่เรามาทำอะไรครับเนี่ย
เอ้ยวิ่งไล่จับเปล่าแปะแข็งแปะแข็ง
วิ่ง แปะแข็งเหรอ
เอ้ยแปะแข็งแปะแข็งแปะแข็ง
แปะแข็งเลยเหรอ
แข่งวิ่งโถมึง
เฮ้ยหน่วยคอมมานโดไว้ชักปืน
<laughs> ชักรู้จักจะชักว่าวเหรอ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เย็ดเป็ด
รู้จักมาชูวูอ่ะชูวูอ่ะ
เออพี่เจ้าชูชู
ชูวู
จะมา
เคยเปล่า
ชูชูอ่ะเคยเปล่าเคยเปล่าเคยชูเปล่า
เคยชูวูเปล่า เฮ้ยเด็ก
นายเคยชูเปล่า
เฮ้ยสิบแปดบวกสิบแปดบวกไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงจุดที่เรามาเล่นกับเด็ก
<laughs> ไม่มี
เราเรา วิ่งเร็วว่ะเว้ย
เฮ้ยบอกบอกให้พวกนั้นรอดิ
เอ้ยรอกูด้วย
<laughs> เฮ้ยรอก่อนนี่ถ้า
เอ้ยรอกูด้วย
รอรอเราหน่อยรอเราหน่อยไอ้เหี้ย
รอกู
<laughs> ขบวนหยุดขบวน ขบวนไม่อยู่ไหนวะ
เราเล่นกับเด็กกับเด็ก
<laughs> เราเป็นคนใสๆอะ
เรา
เราเป็นกระเทย เฮ้ยกระเทยเพื่อนเราชอบ
ใครเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นกระเทยใครเป็นกระเทย
กระเทยกระเทย กระเทย กระเทยเพื่อนเราชอบ
เฮ้ยตัวเองตัวเองหานะหานะตัวเอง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 หานะจังอะตัวเองตัวเอง
<laughs>
ไปวิ่งตาม
ตัวเองตอบมาหน่อยตัวเอง
ให้กระเทยนำ
ตัวเอง ตัวเองจ๋า โอ้ยดอก
สองนิ้ว
สองนิ้วเพื่อเพื่อ
สองนิ้วอะไรอ่ะอ๋อสองนิ้วขนาดสองนิ้ว
เออ
โอ้โห
อ๋อ สองนิ้วเองเล็กว่ะ
เล็กเล็กกว่าเล็กเล็ก
เราเป็นกระเทยโอ้โหทำไมมึงถึงทำกูงี้
ไม่คุยด้วยอะเนาะ
กูเดินไวกว่าเว้ย
มาทำอะไรอะมาวิ่งมาราธอนเนี่ย อันนั้นบินมาราธอนแล้วล่ะ นี่เป็นไงวิ่งกลับหลังวิ่งกลับหลัง เรามาวิ่งกลับหลังกันดีกว่า
กูวิ่งนะ เฮ้ยรถกูรถกู
กูรถกู
เปิดรถก่อนเปิดรถก่อน
รถ เฮ้ยขโมยรถขโมยรถขโมยรถ
ขโมยแล้วขโมยรถ
เฮ้ยกูว่ามันเรามาผิดเกมแล้วว่ะ
เฮ้ยนี่มันเกมยิงกันเหี้ยไม่ใช่เกมแดกเหล้า ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเป็นคนขาย
ไอ้เฮียมันนั่งยังไงวะมันนั่งยังกดนั่งไงวะ
เอาจันเลยเหรอ
เก้าอี้ วี ไอ พี
กดนั่งไงอะ
กดกดตรงเก้าอี้อ่ะคลิกคลิกซ้าย
อ๋อ
ไปไปไปที่อื่นเถอะไม่เบื่อ
เฮ้ยนายเบื่อเหรอเราน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
แบ็กสไปเดอร์แมนเฮ้ยฮีโร่มาเว้ยตัวร้ายตัวร้าย
โอ้โหดำว่ะดำ
ตัวร้าย
ดำเกิน
ไอ้ดำไอ้สัตว์
ดำเกิน
เฮ้ยเหี้ย ถ้าทำมันอยู่นี่มึงโดนแล้วเนี่ย
<laughs> ไข่ดำเลยเนี่ยตูดดำด้วย <laughs>
ไอ้ดำ
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีสิบแปดบวก สิบแปดบวก
ตามมาตามมาตามมา อ๋อโอ้ยแหลกแหลก
ว่าไงมิดเออเชี่ยอะไรวะช่างแม่งเหอะเออไป
เอาเอาอย่าบินวิ่งดิ
คานได้ไหมคานได้ไหม
บนคานได้เลยไปเราจอดรถไป
<laughs> ชาติไหนจะถึงวะ เอาจริงๆ
โอ้
ไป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 
ไปไปเต้นดีกว่าคนเยอะ
ไปไปละ ไปโชว์สาวๆโชว์สาวๆเห็นแม่งมีแต่กระเทยเฮีย
กระเทยนี่หว่ากระเทยนี่หว่า
ไอ้กระเทย ไอ้กระเทย
กระเทยนี่หว่า มา แถว คนมีปีกอ่ะ ข้างหน้าเลยเด่นสุด
And I